ใส่ดู ใส่ดู เบิ่งอาการดู ดังกะแห้งแล้ว บ่มีขี้หูขี้ตาคือเก่าแล้ว ผ่านแล้ว ผ่านแล้ว แผลกะตกสะเก็ดล่ะ แต่กี้เมียคือจื่อเนาะพ่อใหญ่เนาะ แม่นตุ่มหลายมันกะ ถือว่ามันสู้ได้อยู่ นั่น เซาแล้ว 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 อีโควิด แต่ก่อนนี่ก็นอนซมอยู่ หญ้าบ่กิน กินแต่นม บาดนี้หาวแล้ว บาดนี้สงสัยสิผ่านวิกฤตแล้วล่ะ ต้านโรคได้แล้ว รอดแล้ว รอดแล้ว ค่ะ นี่คืองัวน้อยที่รอดจากโรคลัมปีสกิน แผลเป็นปากแผลเป็นตุ่มนี่ก็หายแล้ว ตกสะเก็ดแล้วค่ะพี่น้อง คือรอดแล้วงัวน้อยตัวนี้ แต่ก่อนยายแหววก็ลงคลิปมากะอาการก็แย่ นอนอยู่บ่ลุก แม้แต่ลุกกินนมก็ยังบ่อยากลุก บาดนี้ก็เพิ่นก็หาว หาวแล้ว สดชื่นแล้ว กินหญ้าก็เก่งแม่นบ่พ่อใหญ่ กินหญ้าก็เก่งแล้ว แต่กี้บ่กินหญ้า ช่วงเพิ่นเป็นหนักๆ เพิ่นสิบ่กิน แต่ว่าแม่ก็บ่เป็นหลายคือลูกแม่นบ่พ่อใหญ่
แม่บ่เป็นเลยเด้
แน่ ก็แปลกเด้ค่ะพี่น้อง งัวแม่ลูกแม่นี่นี่ คอกนี่นี่ ตัวน้อยๆ นี่เป็นก่อนหมู่ นี่ ตัวน้อยๆ นี่เป็นก่อนหมู่ แต่ว่าแม่บ่เป็นขนาดอยู่นำกัน ตัวฟากกันไปนั่นก็เป็นแค่ตุ่มสองตุ่มเนาะแม่นบ่ แสดงว่างัวคอกนี่ก็สิเป็นหนักตั้งแต่งัวน้อยตัวนี้ เพราะว่ามันภูมิต้านทานโรคบ่ดี งัวตัวอื่นก็ภูมิต้านทานดีก็เลยสู้โรคได้ เพิ่นนี่สู้โรคบ่ไหว ต้องซอยให้หมอปศุสัตว์มาเบิ่งอาการเป็นช่วงๆ กะจนกว่าอาการดีขึ้นค่ะ หายแล้ว หายแล้วค่ะพี่น้อง บ่ได้ย้านแล้ว เรื่องลัมปีสกิน งัวน้อยบางคอกเขาเจ้าสิปล่อยให้มันเป็นหลายเนาะพ่อใหญ่เนาะ ปล่อยเป็นหลายๆ แล้วบาดมันเอาบ่ได้แม่น มันเป็นงัวน้อยเนาะ งัวน้อยมันภูมิต้านทานมันบ่ดี โอ้ย กินหญ้าเก่งแท้วะ ตะเงิดเนาะ แม่บ่เป็น เป็นตะลูก <laughs> สุดยอด
ขนาดเป็นเลยหูมีตาเนี่ยมันเรียกว่าถึงท่ายา
เออ ขนาดลูกน้อยๆนี่เป็นเปื่อยอื้อเยอะอื้อเยอะนี่แม่เป็นผู้เลียแม่เป็นผู้ทำความสะอาดก็ยังบ่ติดเด้อค่ะพี่น้องก็แปลกอยู่เด้ยายแหววก็งืดงืด
ตุ่มเดียวก็บ่มีเนาะเงินบ่
ตุ่มเดียวก็บ่มีเนาะเจ้าของเพิ่นว่าตุ่มเดียวก็บ่มี ยาก็บ่ได้ฉีดป้องกันไว้แม่นบ่แก้ไข้แก้อักเสบก็ได้ผู้แม่
บ่ได้ฉีดเลย
บ่ได้ฉีดเลย
บ่
ฉีดแต่ลูก ลูกนั่นฉีดจักเข็ม
ลูกมันฉีดหกเข็ม
หกเข็ม งวดละสามเข็มเนาะงวดที่สองเจ้า อันเลื่อนไปจักมื้อเจ้าจังฉีดงวดที่สอง
บ่โดนเด้
ประมาณอาทิตย์บ่
บ่4 มื้อ
อัน
4 มื้อ5 มื้อนี่แหละบ่ถึงอาทิตย์เด้
เออของข่อยนี่กะว่าสิให้อันหมอมาฉีดให้มื้ออื่นแบบว่าซ้ำแหม
ฉีดโลดเพราะว่าฉีดแต่แรกเข็มหนึ่งเข็มสอง3 มื้อเข็มที่สี่จัง5 มื้อ
อ๋อเฮาต้านไว้เนาะอย่าให้อาการมันลาม
3 มื้อเป็นไม่มื้อหนึ่งฉีดมื้อหนึ่งอีก3 มื้อมันฉีด
นี่งัวตัวนี้อันนี้สงสัยสิภูมิต้านทานนี่เก่งเติบเด้ เพราะว่าอั่นงัวอยู่คอกแม่พ่อใหญ่ตั้งแต่นั้นแม่มันก็ยังเป็นลูกมันยังบ่เป็นเด้หั่นบาดแต่ว่างัวข่อยมันผันอายุหลายเนาะค่ะสำหรับงัวคอกนี่เพิ่นก็ป้องกันโดยกางมุ้งให้งัวภาพอาจสิบ่ชัดเพราะว่ายายแหววถ่ายภาพข้างนอกบ่ได้เข้าไปข้างในบ่อยากเปิดมุ้งเพิ่นย้านยุงเข้าไปหางัวเพิ่นแหมค่ะ เพิ่นก็สิเฮ็ดผ้าแยงผ้าเขียวผ้าลานเฮานั่นล่ะเย็บต่อกันแล้วก็มาคลุมคอกป้องกันยุงป้องกันแมลงวันแมลงดูดเลือดทุกชนิดก็ผ่านค่ะพี่น้องเพิ่นก็บ่ได้ป้องกันอิหยังก็แค่ป้องกันแต่กางมุ้งให้นี่ค่ะแมงวันก็บ่มีมาตอมโรคก็บ่มีมาเพราะว่าแมงวันกับแมลงวันดูดเลือดกับหินกับเหลือบมันก็สิเป็นพาหนะนำโรคตัวนี้คอกนี้ยายแหววกะมาลงคลิปให้พี่น้องได้รับชมแล้วแต่ก่อนหน้านั้นก็มาติดตามเบิ่งอาการว่าอยู่ใกล้ๆกันกับคอกพ่อใหญ่สมชายประมาณ50 เมตรก็บ่มีอิหยังค่ะเพิ่นก็ปกติ แมงวันก็เข้าไปหางัวเพิ่นบ่ได้ มันก็เลยบ่เป็นหยัง นี่แหละค่ะพี่น้อง ยายแหววก็ฝากให้พี่น้องมือใหม่เลี้ยงงัว กะพยายามใส่ใจงัวเจ้าของ เฮ็ดเอาผ้าเขียว ผ้าลานเฮานั่นล่ะ เย็บต่อกัน ตะข่ายเขียวเฮานี่ล่ะ เย็บต่อกันล่ะ เอามาล้อมคอกงัวเฮา เฮ็ดคือของพ่อใหญ่เทียม อันนี้ก็คอกงัวอยู่หมู่บ้านยายแหววนั่นล่ะ มาลงให้พี่น้องเบิ่ง เนี่ย เฮ็ดคือเพิ่นนี่ค่ะพี่น้อง ปลอดภัย 100 เปอร์เซ็นต์ ค่ะพี่น้อง คอกใดท่านใดมีงัวเป็นลัมปีสกินกะอย่าฟ้าวตกใจเด้อค่ะ กะให้หมอปศุสัตว์เพิ่นมาเบิ่ง มารักษา ให้ยาไปตามอาการ ถ้างัวมีตุ่มหลาย กะให้ยาแก้ไข้ คันตุ่มมันแตกอักเสบ กะให้ยาแก้อักเสบ กะเบิ่งอาการไปนำ เพิ่นกะสิฮู้จักดอกค่ะ หมอปศุสัตว์ เฮากะอย่าฟ้าวไปตกใจ คันเฮามีสมุนไพร อันแบบพื้นบ้าน แนวใดมันดีก็เอามาใส่โลด มันก็บ่เป็นหยังดอก รักษาแบบภูมิปัญญาชาวบ้านไป ควบคู่กันไปกับหมอปศุสัตว์เพิ่นรักษาให้ นี่งัวน้อยตัวนี้นี่ ยายแหววนึกว่ามันสิไปแล้วเด้นี่ คิดว่าบ่รอดเด้ ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งแต่งวดก่อน เก่งแล้ว กายตายแล้ว ยิ้มไปเปื่อยเลย กินหญ้าคำบักใหญ่พร้อม คลิปนี้ก็มาติดตามอาการงัวของคอกพ่อใหญ่สมชายเพิ่น ว่าหลังจากเพิ่นให้หมอปศุสัตว์มารักษาเป็นรอบที่สอง ให้ยารอบที่สองแล้วก็ถือว่าดีขึ้นค่ะ บ่แม่นดีขึ้นดอก หายแล้ว เพราะว่าตุ่มมันนั่นตกสะเก็ดแห้งแล้ว แมงวันก็บ่ตอมแล้ว เพราะว่ามันตกสะเก็ดแล้ว คอกเพิ่นก็จื้นเด้นี่ ถือว่างัวเพิ่นก็มีภูมิต้านทานได้ดีค่ะพี่น้อง สู้โรคได้ดี โอเคเนาะค่ะ สำหรับคลิปยายแหววมื้อนี้ ก็ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้เด้อค่ะ คลิปหน้ามื้อหน้าพ้อกันกับยายแหววคือเก่าค่ะ สวัสดีค่ะ